เดี๋ยวเราจะมาใช้ Nano Banana บน Gemini ในการสร้างสติกเกอร์กันนะครับ ข้อแรกเลยเราจะสร้างตัวละครของเราก่อน แล้วเราจะนำตัวละครของเราไปสู่ขั้นตอนที่สอง ก็คือเอาไปเปลี่ยนอารมณ์และท่าทางต่างๆ เราจะทำกัน สิบ อารมณ์นะครับ แล้วเราก็จะได้สติกเกอร์เป็นหนึ่งคอลเลกชัน มาเริ่มกันเลยให้มาที่ Gemini ครับ พิมพ์ใน Google ได้เลยครับ แล้วก็กดคำว่า Google Gemini จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้าตานี้นะครับ หลายๆคนที่เคยใช้ เอ ไอ อย่างเช่น ChatGPT มันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือมีกล่องข้อความเอาไว้ให้เราพิมพ์ตรงนี้ ใครที่อยากจะใช้ตัวโปรที่จะเข้าถึงเครื่องมือหลายๆอย่างได้ ก็จะมีให้ทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือนนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาที่แถบเครื่องมือตรงนี้นะ เราจะมาในเครื่องมือที่เป็นรูปกล้วยตรงนี้ครับ เขียนว่ารูปภาพก็จะเป็นการเปิดการใช้โมเดล Nano Banana แล้วเดี๋ยวเราจะสร้างรูปภาพกัน จากนั้นผมจะพิมพ์ prompt ประมาณนี้นะครับ ให้สร้างสติกเกอร์ลูกแมวตัวสีส้มใส่หมวกสีดำด้วย มีลายเส้นคาแรคเตอร์ที่เป็นแนวคาวาอิ ท่าทางก็คือยืนโบกมือ พื้นหลังสีขาว ระบุขอบไปด้วย เงา เน้นความคมชัด สะอาดเหมาะกับการทำสติกเกอร์ในโซเชียล หรือใครอยากจะเอา prompt เหมือนผมแบบนี้ แล้วแก้ไขแค่ตัวละคร อย่างเช่นผมเอาตัวละครแมวตัวสีส้ม คุณอาจจะเอาเป็นสุนัข เป็นนก เป็นตัวอะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ เอามาเป็นตัวละครหลักก่อน ซึ่ง prompt ตัวนี้คุณสามารถแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปถอดสคริปต์ได้ หรือว่าจะเอา prompt ที่ผมใส่ไว้ในรายละเอียดนะครับ ถ้าใครดูคลิปผ่าน YouTube หลังจากที่พิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดส่ง แล้วรอสักครู่ครับ ไม่นานนะครับ เร็วมากเราก็ได้สติกเกอร์ออกมาแบบนี้แล้วครับ แมวตัวสีส้มใส่หมวกสีดำค่อนข้างตรงกับ prompt ที่ผมใส่นะ แล้วเราสามารถใส่ prompt ภาษาไทยแบบนี้ไปได้เลย ซึ่งมันง่ายมากเลยนะครับ คุณสามารถปรับแต่ง prompt ตัวนี้ได้เลยนะ ผมได้ตัวละครหลักมาแล้วแหละหนึ่งตัว ซึ่งผมอยากจะให้มันเป็นท่าทางอื่นๆ แต่ว่ายังคงคาแรคเตอร์ตัวนี้ไว้ ทำยังไง คือผมจะดาวน์โหลดภาพนี้เอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาเพิ่มไฟล์ตรงนี้ครับ แล้วไปอัปโหลดภาพนี้ขึ้นมา หรือใครจะลากมาใส่ก็ได้แบบนี้ครับ ทีนี้ก็ใส่ prompt ไปแบบนี้ครับ ผมจะบอกว่าใช้ตัวละครตัวเดิมนะ เป็นแมวตัวสีส้ม ใส่หมวกสีดำเหมือนเดิม พื้นหลังสีขาว แล้วก็ขอบเป็นสติกเกอร์ โดยแก้ไขให้ท่าทางเป็นดีใจ ยิ้มตาปิด กระโดดดีใจ และชูมือสองข้าง เดี๋ยวเรามากดส่งดูครับ ไม่นานนะครับ เอ ไอ ก็แก้ไขรูปภาพให้เราเพิ่มขึ้นมาแล้ว จากรูปแบบนี้เป็นต้นแบบ สร้างออกมาเป็นแบบนี้แล้วครับ เราได้สองรูปภาพแล้วใช่ไหม การ์ตูนก็เป็นการ์ตูนตัวเดียวกันเห็นไหมครับ พอเราจะสร้างรูปภาพที่สาม เราก็ทำแบบเดิม ผมก็จะคัดลอก prompt ตัวเดิมนี้แหละมา แล้วก็ลากรูปต้นฉบับของเรามาใส่ ตัวนี้คุณสามารถประยุกต์ได้ ไม่ว่าคุณจะวาดรูปภาพเอง หรือคุณจะมีรูปของตัวคุณเองก็ได้ คุณเอามาใส่แล้วเปลี่ยนท่าทางก็ได้ มันสามารถใช้หลักการนี้ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ผมจะสร้างรูปภาพที่สาม ผมแค่แก้ไขในส่วนที่ผมต้องการแก้ไขก็คือท่าทาง ใส่ท่าทางใหม่ลงไปอยากจะได้แบบตาเป็นรูปหัวใจอ่ะลองดูซิ กดส่งครับ ไม่นานนะครับ เอ ไอ ก็สร้างรูปภาพออกมาให้เราเป็นแบบนี้เลยครับ โอ้ สุดยอดไหมครับ ได้ สาม ภาพแล้ว น่ารักมากๆเลยสติกเกอร์ของเรา คุณสามารถไปประยุกต์ทำสติกเกอร์ขายบนแพลตฟอร์มต่างๆได้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบตามจำนวนที่เราต้องการ อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน อ่ะคัดลอกมา แล้วก็ใส่ท่าทางใหม่ลงไป แล้วกดส่งทำจนครบทั้ง สิบ สติกเกอร์ หรือคุณอยากจะได้ ยี่สิบ สติกเกอร์ คุณก็แค่หาไอเดียให้ตัวละครทำท่าทางต่างๆ ตามที่คุณต้องการ ส่วน สิบ ไอเดียที่ผมมี ผมจะแปะเอาไว้ใต้คลิปที่โพสต์ใน YouTube นะครับ ตรงรายละเอียดคุณสามารถคัดลอกแล้วเอาไปสร้างสติกเกอร์ของคุณเองได้เลย นี่คุณก็จะมีสติกเกอร์เอาไว้ใช้ เอาไว้โพสต์สร้างรายได้ เป็นของตัวเองแบบนี้แล้วครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ ลองนำวิธีตรงนี้ไปใช้กันดูนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาสติกเกอร์ไปเพิ่มความคมชัด หรือเอาไปตัดพื้นหลังในโปรแกรมที่เราถนัดได้เลย ซึ่งมันมีหลายโปรแกรมมากๆเลย แล้วเราก็จะได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักมาเป็นคอลเลกชันแบบนี้แล้วครับ หลายๆเว็บไซต์นะครับ เราสามารถเอาภาพที่มาจาก เอ ไอ ไปขายได้ เพื่อให้เราสามารถสร้างรายได้จากสติกเกอร์ที่เราสร้างขึ้นมา หลายๆคนมีภาพมีผลงานแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนะ ผมจะมีคอร์สตัวนี้ครับที่ชื่อว่าเสกภาพเป็นเครื่องผลิตเงิน ก็สามารถทักเข้ามาหาผมทางช่องทางนี้ได้ จะเป็นการสอนสมัครแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเน้นในการสมัครแพลตฟอร์มเหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะเอาภาพที่ตัวเองสร้างที่ตัวเองวาดไปขายที่ไหนนะครับ เพราะว่าการสมัครแพลตฟอร์มที่ถูกต้องก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย มันจะมีเรื่องในการกรอกแบบฟอร์มการสมัคร กรอกแบบฟอร์มภาษี ในคอร์สนี้ผมก็จะรวมเอาไว้ให้หมดแล้วครับ โดยที่คุณไม่ต้องลองผิดลองถูกในการไปศึกษาด้วยตนเองเลย ซึ่งการสร้างรายได้มันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเอารูปภาพไปโพสต์บนผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วคนก็จะมาซื้อผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเสื้อแก้วน้ำที่มีลายของเรา เราก็จะได้รับค่าผลงานของเรานะครับ อย่างเช่นแพลตฟอร์มอย่าง Redbubble หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เราเอาภาพของเราไปโพสต์ไว้เลย แล้วคนก็จะเลือกรูปภาพของเราไปใช้งาน มันมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยภาพที่เราสามารถเอาไปโพสต์สร้างรายได้ได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายภาพวาดก็สามารถขายได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะมีรายได้แบบ passive income เหมือนรายได้ที่ผมเปิดขึ้นมาให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมสร้างรายได้ได้จากผลงานที่เป็นภาพแบบนี้นะครับ ซึ่งใครเป็นมือใหม่สนใจที่จะเริ่มต้นศึกษานะครับ ที่จะอัดแน่นเรื่องการสมัครแพลตฟอร์มก็สามารถลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้ได้ สามารถทักเข้ามาหรือไปที่เว็บไซต์ของผมเพื่ออ่านรายละเอียดของคอร์สเรียนนี้ได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นในการทำภาพทำผลงานแบบนี้ออกไปขายไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นช่องทางที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ไวๆภายใน หนึ่ง เดือน สอง เดือน ผมแนะนำนะครับว่าให้คุณไปทำอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าการสร้างผลงานการสร้างรายได้ด้วยวิธีนี้มันจะต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความอดทน แล้วก็การสะสมผลงานให้มีจำนวนมาก แล้วเป็นผลงานที่ดี ผลงานที่สวย ก็เริ่มต้นจากการที่เราชอบก่อน ถ้าเราชอบแล้วเราก็จะทำมันได้ นานโดยที่เราไม่ได้มองว่า เอ้ยทำแล้วมันจะต้องมีรายได้เกิดขึ้นไวๆนะ ให้เริ่มต้นจากการที่เราคิดว่าทำด้วยความสุข ด้วยความสนุกที่เราจะได้เห็นผลงานที่เราได้กดได้คลิกแล้วมันมีภาพออกมา มันสนุก มันทำให้เราเพลิดเพลิน ทำให้เราผ่อนคลายแบบนี้ดีกว่าครับ ส่วนเรื่องรายได้ เดี๋ยวมันก็จะตามมาทีหลัง ส่วนใครที่ชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนมาเรียนรู้เรื่องอะไรอีก เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ